แกรวนก่อนเลยฉันเผลอครับ ไข่ปูหมดเลยเว้ย
อ้าวไม่นะปู
ปูหายหมดเลยสี่ร้อยตัว
น้ำตาไหล
ทำตาอะไร แกดูดิฉันเหลือปูแค่สี่ตัว มันมันไม่ใช่ปะวะ
กลายเป็นอ่องปูไปแล้วแกปูแกนะ
ไม่ไหวเลย แต่ไม่มีปูสำหรับทำผ้ากระโดดกำแพงแล้ววะ
เตียงกระแพงไม่ใช่เหรอ
อืม เอ้ยเรามาตั้งชื่ออาหารเป็นภาษาไทยกันเถอะทุกคน เซล่า
เออ
เซล่าลิลลี่ซีฟู้ดซุป
อัน อันนี้อะไรแก
อันนี้อาหารเนสนายา
อันนี้ของอะไร
Wow.
<laughs> ใช่
อันนี้อาหารเนสนายาน
เดนายาเฉยเลย
เนอะอาหารเนสนายานใช่ไหมทุกคน ของจากทางเหนือ
อาหารเดนายาซุป
อาหารทะเลสดๆในซุปเข้มข้นซุปคลื่นทะเล
ซุปคลื่นทะเล
<laughs> ชอบจัง อาหารทะเลสดๆในซุปเข้มข้นที่สมดุลไปด้วยคุณค่าทางอาหารน้ำซุปสีจางๆ
แก แกจะใช้ปูเยอะมากเลยนะแกทำได้ไหมนะ
อันแน่นไปด้วยกลิ่นหอมและสดของปูส่วนมิ้นท์และดอกลิลลี่ก็เพิ่มความสวยงามและสดชื่นได้อย่างลงตัวสุดๆนั่นสิ
เออมีคนบอกว่าแคล่าลิลลี่เจ้าของบอลจีเจแต่อันนี้เป็นเมนูของชายนะทุกคน
ใช่
มาหาเดนตายาสิ
ฉันไม่มีกุ้ง <laughs> ไม่มีปู
ปูหมด
ปูหมด ใช่พี่ขอพี่ขอละใช่ ไอ้เหี้ยเลย มึงกวนตีนกูแล้วใช้ได้กูจะไปเก็บปูเอง ได้เลย
เดี๋ยวทำอาหารอย่างอื่นก่อนไหมเนี่ย
ได้เลย ซุปเปลืองปู
ซุปกุ้งหมึกหอยปูหอย
ซุปทะเลเมืองหนาว
หิว
วิชอบชอบชื่อนี้จัง
เออ
ซุปทะเลเมืองหนาว หากุ้งแป๊บตรงไหนกุ้งตรงไหนปูเยอะทุกท่าน
อ่าเกาะ นู่นอ่ะเกาะปูนู่นเลยอะแก ตรงมอนสเตดอ่ะ
ฮารุ หมดแล้ว เกาะปูตรงไหน
เกาะนู่นเลยอ่ะบอนสเตดที่ต้องออกทะเลไปไกลๆอะแกจำได้ไหม
ไม่เอาอะตรงนั้นเก็บไม่ทัน
เออ
<laughs> มันเยอะเกิน ปูหยุดครี
ถ้าเลยเป็นคนขายปู
เออเออเดี๋ยวพี่ไปซื้อที่ท่าเรือ
แกน่าจะเก็บเป็นนั่น อือฮึ
เดี๋ยวพี่ไปซื้อเพิ่มที่ท่าเรือ เอ้ยที่ที่หวังชูอินมีปูปะ เอา ซื้อมาตือตะเกะก่อน
ไม่มีปูขาย
เดี๋ยวไปเอาปูไป
แกต้องซื้อตะเกะเหรอแกตะเกะแกไม่ได้มีล้นๆหรอที่มีเป็น
ฉันใช้เยอะฉันใช้เยอะฉันฉันทำอันนี้ฉันทำอันนี้กิน
สามสี่พันอันเลยแก ฉันทำเหมือนกันแกแต่ว่ายังเหลือเยอะอยู่
ใช่ฉันซื้อเพราะฉันอยากซื้อฉันฉันรวยมาก ฟอนคอนรีฟอยู่ไหนจ๊ะเนี่ยอ๋ออ๋อ
เห็นไหม
เอาละผู้เชี่ยวชาญในการเก็บปู จริงจังมากอะจริงจังจริงจังใช่ <laughs> เก็บปูเก็บปู
อย่างมากอะคือต้องได้เมนูพิเศษไม่งั้นไม่เลิกใช่ไหม
เก็บปู ใช่ใช่ต้องได้ไปดูไป
ต้องข้าวแกต้องข้าวเฮอริเชียก่อนไหมแกเดี๋ยวมันมาป่วนเก็บปูแกนะ
ปูอยู่ไหนยังไม่เห็นเลย ไหนวะ อุ้ย ปู ปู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 ไม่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 ขี้เกียจเปลี่ยนทีม
ทำไมไม่เอาโมนามานะ
หกตัว แฮปปี้
ขึ้นหน้าไปอีกแกตรงอีกน่าจะไปอีก
มีไหมมีไหม
มีคนหิวเต็มเลย
ไปต้มมาม่าเร็วตอนนี้เป็นช่วงพักต้มมาม่าทุกท่าน ปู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 เต็มเลยว้าวตรงนี้ดีขอบคุณค่ะอุ้ยปูเต็มเลยแก
เป็นเป็นความรู้อ่ะสมมติเก็บบ้างดีกว่า
ต้องนั่งย่อจะได้เต็มหน้าขึ้นเร็ว
เดี๋ยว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 ผิดเกม มาเก็บบูบ้านฉันไม่ได้แก
นี่ฉันเอาชายมาเก็บปูเพื่อทำอาหารชายเลยนะเว้ย
โอ้เยอะมากเลยได้กี่ตัวเนี่ยเกินสิบแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้ยเยี่ยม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 พูดมีตรงไหนอีกปะ
เกาะละ
หาตรงแรกเริ่มมีปูห้าตัว มีปู มีป
จุด spawn นะแกู จุด spawn แกจุด spawn
ตรงไหนหรอ
จุด spawn
สปอนที่ไหนล่ะ
ก็เริ่มเกมมาอยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้จำไม่ได้
ตรง Star Snack Clip อะเห็นปะที่ใกล้ๆกับดอกไม้อะ
ตรงนี้ เนี่ยหรอ
เออตรงนั้นแหละ
ขอบคุณค่ะ
ฉันเนี่ย เขาบอกไปจุดหาดมีอีกเยอะนะ ในหาดเมื่อกี้เนี่ยมีอีกนะ
มึงกังวลอะไรเนี่ยโอ้โหกูไม่กังวลกับมึงอะ
<laughs> ย่างสูงแกปู
โอ้โหได้ได้อยู่ อยู่ไหนจ้า เราจะเอานายธนาคารมาจับปู จับปูจับปู
เจ้าของเมนูมาจากปูเองนะ
ใช่ไม่งั้น
อยากทำต้องลงมือทำเอง
ใช่ทำเอง เก่งทำเองไม่ไหมไม่ไหมนี่อ่ะ ไม่มีหรอ น่าจะพอแล้วมั้งแกว่าได้ยังแกว่าได้ยัง
ขึ้นอยู่กับว่าชายรักแกหรือเปล่า
ต้องถามว่าชายรักผู้ชายในไอดีฉันหรือเปล่า
รักตัวเองอะนะ
จงหลี
หัวหาดเดิมครับไปอีกด้านหนึ่ง หาดเมื่อกี้ไปตอนแรกแกมีอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเชื่อว่ามันได้แล้วเลยนะ ใช่ขอแบบแจ่มๆนะเพื่อนนะ เคปะเคเคปะเคปะ
วัตถุดิบของเราสดใหม่เสมอเชฟชาย
สดสดใหม่ ทำได้ตั้งห้าถ้วยเลยนะเว้ย ตาตะเกลียนะ มาเพื่อน สักหน่อยไหม <laughs> ดุนยิ่งกว่าเปิดกาชาอีก
ปูสดสดก็เพิ่งจับ
สุดสด
สดไป
สุดสด ชาย งือ
นี่ก็เปิดกาชาซะอีกจังหวะนี้นะฮะ
ไอ้เหี้ย อันสุดท้ายแล้วอะ ใช่ สดเกินไอ้พี่
<laughs> จบเขาบอกที่ท่ามีขายนะนี่คือแกยังแค้นกับไอ้ปูของชายหมดเหรอ
ไอ้ตรงนี้ไม่มีปะ
อีกท่ามาแก อีกท่าดิเดี๋ยวก็ตายแล้วแกตามไม่น่าแก
เพื่อปู พี่ชายทำได้ ท่าไหน ไม่ใช่ท่านี้ ท่านู้นเหรอ
อีกท่านึงท่าบนท่าบน
Northern ท่า ตรงไหนอ่ะ มีที่ขายด้วยเหรอ
สักคนนะแกสักคนน่ะลองหาดู
มันไม่มี ฝั่งนี้จริงเหรอ ฝั่งนี้มันมีชาวประมงที่ไหนล่ะ มันจะมีคนที่รับหิ้วของจากรับ pre-order จาก อะไรเนี่ย จากอะไรนะ อินาซุมะ แต่ไม่ได้ขาย ไม่เห็นไหมไม่ได้ขาย รูหัวภูพอมีปูอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู <laughs> ยังไม่ยังไม่หยุดกับปูอีก
นี่คือจะเอาปูได้ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่ชายอยากกินปูสด ไอ้นี่มันขายขายปลาอุ้ยมีปูด้วยอุ้ยสิบตัวแน่อุ้ยตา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 ย
ขายปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปซื้อปลาด้วยกัน เอาว่ะเราทำได้อีกสองสองจานนะทุกคน
ชายต้องได้ดูขาปู
<laughs>
พี่ชายต้องได้กินปู
ใช่ นายต้องทำปูให้เรากิน อยู่ไหนอะ เอออยู่ไหน
หน้าแกข้างกุ้งทอง
กุ้งทอง เออ ใช่ รอบนี้แหละ รอบนี้แหละ
ปูสดสดปูสดสด
กดโง่
เอาได้แล้ว
ได้เหี้ยอะไรเรา กดไม่สำเร็จ
จริงเหรอ
กดวืด
เออนึกว่าได้โถเว้ย
เอ่อ ไปต่อค่ะทุกคน รีหัวภู อยู่ไหนนะรีหัวภูนะรีหัวภู เออใช่ใช่ ตรงนี้มี ตรงนี้มีจำได้จำได้ ตรงนี้มี ตรงนี้มี
เจ๊มันจะแค้อะไรกับปูวะ
<laughs>
ไปมาจะทุกที่แล้วเนี่ย
ตรงนี้มี ตรงนี้มี มีเยอะด้วยจำได้จำได้ เออว่าแต่ตรงนี้ปูอยู่ไหนเนี่ย
ร้านอาหารพวกนี้เจ๊ไปซื้อหมดแล้วเนาะแล้วก็ที่แปลกๆคือหาที่แปลกๆอยู่แล้วก็ก่อรับไม่ไปนะไก่
ปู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 อ่ะเอ๊ะ
ปูหาย
ปูหายโอ้โหโอ้โหโอ้ย กูมาเก็บปูแต่กูได้ลากบัวเต็มไปหมดเลย โอ้ no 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 อุ๊ย
ก็บอกขอเพลงที่มีปูออกมาหน่อยครับ ว่าสามตัวเลยแก กันใจเก็บฮึบ
ไม่มีแล้วอ่ะมึงเร็วไปแล้วไอเวนเลย
แกเดินไปซะไกลเลย สรุปวันนี้ก็ทำและอาหารชาย
ทำใจเย็นๆปุ๊บ เฮ้ยสองตัวสองตัวสามตัวสองตัวไอ้จ้าเป็นไงนะไอ้จ้าอุ้ยสี่ตัวสี่ตัวน่าเป็นไงโอ้โห ห้าตัว ห้าตัวนั้นมันกบวัด อีกไหมอีกไหม
ก็บอกตรงฟอลคอนโค้ชยังมีอีกนะแก
รอรอรอเดี๋ยวแวะไปเดี๋ยวแวะไปตัวนี้หมดแล้วมั้ย ไหนทางไหนอ่ะ
ไอ้นี่ทางไหนอะ ไปสุดทางเลยเขาว่า
สุดของหาดเหรอหาดฝั่งขวานู่นใช่ป่ะ อะไรอะไรอะไร ฮู้ เดินผ่านได้ปู เดินผ่านต้นไม้ได้ปู
<laughs>
ดีใจยิ่งกว่าได้ artifact เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้แซปดากอนไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าฉันต้องได้กินปู
ปูยูฮู ไม่มีปู ปู ปูปูปู
เออ <laughs> ท่าน่าเกลียด
เอาหมดแล้วใช่ไหมน่าจะหมดแล้วแหละน่าจะตรงนี้แหละมั้ง ใช่ป่ะมีที่อื่นอีกไหมอ่ะ
ก็ว่า แถวแถวจุดวาร์ปซ้ายบนข้ามแม่น้ำข้างโรงแรมหวังชูอินน่าจะมีอีก
อืม
เออนั่นแหละคิดว่ามีคิดว่ามี
เอาวะ ไหนวะ
แคปเตอร์เลเยอร์วะ
เดิน เดินมาจะ หมดหาดแล้วนะ
มาเก็บบ้านฉันไหม ไหนมีปู
ไม่มีปู ไม่มีเจ้าค่ะ เอาละ เราทำได้กี่อันเนี่ยชาย
สาม
ชาย สักนิดอลิตบิดอลิตม
ถ้าทางชายจะไม่รักแกแล้วอ่ะ
ชาย คือ โกรธ ไม่ทำแล้ว ไม่ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเจ๊ปลาทองเป็นคนไม่มีความมุมานะ แกเปิดบ้านแกเดี๋ยวนี้เลย
เจ๊ผู้ไม่ยอมแพ้นะ
เมื่อกี้ตรงไหนนะ
ให้ใส่ลมไปตัวหนึ่งไหม
เออใส่ลมมา วายฮะ
อ่ะอ่ะแกแกแก แกใส่ลมกับชายใช่ไหมเดี๋ยวฉันใส่โรซาเลีย กับ ลมให้อีกตัวหนึ่งแล้วปรับเวลากลางคืนปรับได้ปะวะเวลา
ปรับไม่ได้เปล่า
ได้ดิ
อุ้ยมืดอยู่ๆก็มืดยู เอาวะ
ได้แล้วแกสองลมโรซาเลียวะ วิ่งไป
มาตีนแตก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  ชายปูตีนแตกตีนแตกสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เฮ้ยได้ปะเมื่อกี้ได้ปะได้แหละ
ได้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 
เจ็ดเจ็ดเจ็ดตัวอ่ะมีไหม
เขาบอกต้องเล่นได้ด้วยไม่ได้ครับต้องมีชายเพราะชายเป็นคนเก็บปู
ใช่ถ้าไม่ให้ใช้ไม่ใช้ชายมันจะดูไม่สดใหม่
แล้วก็ปูไม่ออก
ไม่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  ปู ปู หยุดหยุดปูฮูตัวนี้หมด
วัตถุดิบของเราเราหาอย่างยากลำบากเชฟชาย
ปู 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 เรื่องนี้เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่กว่าลงอาบิดเยอะ คอนเทนต์เก็บปู
อ่ะข่าวหน้าหนึ่ง ชายคลั่งวิ่งเก็บปูเพราะทำอาหารชายไม่ได้
อืมอยากให้ช่องแชทช่วยกันลุ้นไปด้วยกันว่ามันจะได้กินปูไหม ก่อนชาร์จก่อนชาร์จก่อน
มันไม่ง่ายเลย
ชาร์จก่อน
ที่จะหาวัตถุดิบและทำอาหารให้เป็นอาหารพิเศษได้อย่าง perfect เชฟชาย
เอาวะครบครบ ไม่ตรงไหนบ้างนะตัวนี้ยังจำไม่ได้วะ
ไม่รู้ใช้ไม่ได้เหมือนกันไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้
ตึ๊บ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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงเล็งก่อน
สรุปเขาอีเกียตอนนี้ฮะ
เล็งก่อนเล็งกันเหรอ ไอ้ยักษ์เป็นไงโอ้โหโคตรฟิตโคตรแบบโอ้โหแบบวางแผนมาแล้วแบบสามเหลี่ยม วางแผนมาแล้วว่าเราจะเคลื่อนที่แบบสามเหลี่ยมเราเคลื่อนที่แบบสามเหลี่ยม
บังเอิญบอก บังเอิญบอกบังเอิญดีวะ
เราเคลื่อนที่แบบสามเหลี่ยมใครบอกบังเอิญมันเป็นการวางแผนมันคือการเคลื่อนที่แบบสามเหลี่ยมนะทุกคนเวลาเก็บปูเนี่ยเราต้องเคลื่อนที่แบบสามเหลี่ยม <laughs> อืมไม่มี
เออวันนี้เครื่องไหลวิ่งเก็บปูทำอาหาร
อืม อืม อืม
มีคนอยากให้เอาโมนามาวิ่งหาปูเจ๊บอกว่าไม่ได้ฮะปูนี้ต้องเก็บด้วยชายเท่านั้นเก็บสดๆจากมือ
ใช่ ใช่ ทำอาหาร
มือจากมือเชฟ
เวลาแบบมี คุณคิดดูนะ เคยดูแบบรายการเชฟพวกนี้ปะ ถ้าหากว่าเชฟเนี่ยลงมือเก็บวัตถุดิบให้คุณเอง แล้วก็ออกมาทำกับข้าวให้คุณกินเองเนี่ย มันจะรู้สึกฟินมากแค่ไหน มันจะรู้สึกว่าอาหารนี้ทรงคุณค่านะ แต่ถ้าให้โมนาทำเนี่ย มันจะกลายเป็นสลัดมันทุกคนนะ ไม่ได้ อ่า อืม ปูต่อ เราต้องเคลื่อนที่แบบสามเหลี่ยม อืม มันไปไหนเนี่ย
หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วเหรอ ตรงนี้ยังไม่หมด ไม่หมด ไม่หมด มีอีกฝั่งนึงด้วย เห็นปะ เห็นปะ คนเห็นปูตัวนั้นปะ มันจะต้องมีเพื่อน เพื่อนปูเห็นไหม เพื่อนปูตัวนั้น อันนี้เราต้องเคลื่อนที่แบบสี่เหลี่ยม ทุกคนเห็นปูสี่ตัวไหมคะ เอาล่ะ เราจะเคลื่อนที่แบบสี่เหลี่ยม แต่ <laughs> เราเก็บไม่ได้ ไอ้เหี้ย ไม่ได้ เราไม่สำเร็จ
หมดหมด
เราได้แค่สามเหลี่ยม ไม่ได้
วางแผนไว้อย่างดี
ไม่ ได้ แถมกบด้วย อ้าว ไม่มีเหรอ โอ้โถเอ้ย ตรงกลางฟันคอนคอสตรงที่มีเฮอริชู อ่ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป อืม อุ้ย ไม่ได้เผลอยิงธนูเดี๋ยวปูตกใจ
อันนี้ต้องค่อยๆเดินมาแถวเนี้ย
ฉันต้องปรับ อ่า field of view ให้มากขึ้นนะ เห็นปะ เราจะเห็นปูได้ในระยะที่ไกลขึ้น
เออโหโหตรงหน้าเลย
เป็นไงล่ะ เนี่ย คือแบบตอนนี้เมื่อกี้ตอนพูดคำว่าฮึบอะนึกถึงภาพชายกระโจนออกไป <laughs> กระโดดจับปู <laughs> ตัวที่สามเจอเลย เหนื่อยจัง
ทำเองแท้ๆ
แถวเกาะดันหินมีด้วยเนาะ ตรงนี้มี
อืม
เออ ก่อนที่เราจะออกไปเก็บวัตถุดิบนั้น เราต้องศึกษาพฤติกรรมของวัตถุดิบอย่างดี เพื่อประสิทธิภาพที่สูงสุด อ่าใช่ โดยเชฟชาย <laughs> เราต้องเคลื่อนที่แบบสามเหลี่ยม <laughs> เราไปตรงฟันข้อนนี้แล้วเราไปปรุงอาหารกัน ไม่มีแฮะ ขอบคุณมากที่สนับสนุนเชฟชาย แน่ได้นกแถมด้วย นั่นไงนั่นไง เราต้องเคลื่อนที่เป็นห้าเหลี่ยม แบบ เฮ้ย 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 กดผิดปุ่ม
ปูเป็นซากไปแล้ว
เฮ้ย กูต้องเคลื่อนที่แบบไหนเนี่ย กูเริ่มงง อายาสุดยอดถึงแม้ว่าเมื่อกี้จะกดผิดปุ่มไปแต่ที่เหลือก็ใช้ได้ได้อยู่นะเราได้เวลาออกจากโลกพี่แสงแล้วแล้วก็ ไป สู้กันใช่ ใช่ถ้านายไม่ให้เราหนีเราจะตีนายแล้วนะตามสัญญาสัปดาห์นี้เราจะไม่ตีนายนะเราก็ไม่ตีนายแล้วเห็นไหม เดี๋ยวทำให้เราผิดหวัง มา เอาละนะ อืมนี่ สามสิบสี่ตัว มาชาย นี่แหละ คือการทำอาหารของเชฟชาย มันต้องมา ต้องมา การทำอาหารของเชฟชาย จ้ะ สุดยอดมาแล้วเว้ยแกเห็นไหมมันมาแล้ว
ในที่สุด ดีดีใจกับเมืองราชาได้
อาหารจานพิเศษของตะตะเกียนะเหมือนกับอสูรร้ายที่ติดอยู่ในทะเลสีเลือดและส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด
เหนื่อยแทนก็มา
ไม่มีใครได้ยินแต่ตาตะเกียกลับยิ้มและอธิบายว่ามันเป็นเพียงสิ่งที่เขาได้ตกลงได้ตกจากทะเลตกได้จากทะเลและเพิ่มของพิเศษบางอย่างจากบ้านเกิดของเขาลงไปเท่านั้นเองนะ เยี่ยมไปเลยในที่สุด
อาหารจานนี้ทำเพื่อใครวะ
<laughs> อ่าดีมากเจ้าชาย อย่างว่าถึงว่าต้องต้องมาแบบต้องเหนื่อยคุ้มค่าแล้วอ่ะ ซุปจานเมื่อกี้คืออร่อยมากอ่ะจริงไม่กิน <laughs> เอาให้หมดเลยชาย ทั้งหมดเนี่ยนายปรุงอาหารเพื่อนายคนเดียวเลย แล้วนายให้เรามาแค่ถ้วยเดียว <laughs>
อย่างดีนะได้อันหนึ่งอะ
ว่าแต่เราจะปูไปทำไมนะเออทำซุปนี่ไง <laughs> อ่ะมาตั้งชื่อตั้งชื่อเอ่อซุปอสุรกายของชายให้หน่อยสิ อ่ะชุบปกติ
ซุปสุลกายไง
ซุปอสุรกายเลยมั้งเออซุปอสุรชาย <laughs> นะ
side story อย่างยาว ไม่เหนื่อย
ซุปน้ำตาเจ๊ปลาทองซุปปูกูอยู่ไหน
ซุปน้ำตาเจ๊อันนี้จริง
จริงรางวัลนำจับปู ซุปปลาหมึกมาจากไหนเนี่ย
เออจากปูแทบตาปลาหมึกจากไหนวะ
เอ้ย ซุปเปลืองปูใช่หมดตูดเลยเมื่อกี้ แกดูไข่ปูแกดูไข่ปูฉันร้อยสี่สิบเก้าอันแกคิดดูดิ
ไข่ปูแล้วแก
A few moments later.
ซอลพอกซุป
วากาท่าใด ซุปหน่อไม้
ไม่ไม่ไม่ หมูต้มเค็ม
โอเค
หมูต้มเค็ม
หมูต้มเค็มก็มาว่ะ
ก็หมูต้มเค็มไง เอาล่ะพี่จงน้องไม่เคยทำอาหารฟรีอาหารฟรีอาหารฟรี
อะไรกันนะ ครั้งแรกก็ได้เลยเว้ย
ทีเดียวได้เป็นไง ทุกคน เชื่อหรือยังว่าจงหลีอะนะสถิตอยู่ในไอดีเดียวจริงๆ
โอ้ยยังจะขิงแต่เลิกแค่นี้
พี่จงงั้น หนูก็รักพี่หนูรักพี่มากเลยนะ
กลายเป็นกุ้งมาอีกหนึ่ง
คนบ้า
เสียการแล้วหนึ่ง
แกแกแกดูดีแกดูเขารักฉันน่ะ ไม่เหมือนไอ้ชายมึงไอ้ชายชั่ว
ครับอาหารเกาหลีข้างเดียวติดคือแบบ what
นะอาหารจานพิเศษของคุณจงหลีจะต้องเลือกใช้แฮมตามมาตรฐานงานเลี้ยงของ เย่เย่ไห่เย่ไห่พาวิเลียนเนื้อสดก็ต้องเป็นหมูสามชั้นที่ล่ามาจากสปริงวิลในวันนั้นๆหน่อไม้ต้องเป็นหน่อไม้อ่อนในช่วงฤดูใบไม้ผลิของหมู่บ้านชิงเคอร์วิลเลจ ขั้นตอนการทำนั้นพิถีพิถันมากและต้องทำด้วยไฟอ่อน
ในอาร์ เอ็น จี มีพลังงานบางอย่าง
ๆรสชาติพิถีพิถันเช่นนี้อยากจะแบ่งปันให้กับผู้ที่ชื่นชอบเท่านั้นแน่นอนนะพี่
อ๋อเขาอยากแบ่งให้แกใช่ไหม
พี่อยากจะแบ่งให้หนูจะมาเรากาตากับเราไม่ไม่เรา
เสียอาการแล้วหนึ่ง
Slow cook bamboo shoot soup
ไม่
กดต่อ
เห็นภาพเจ๊ตัวบิดว่ะ อยากจะแบ่งให้กับคนที่ชื่นชอบเท่านั้น ทำอาหารก็เป็นคอนเทนต์ได้วะ
พี่โจงหนูอยากกินแบบปกติอ่ะขอปกติก่อนนะ เออนะ
หมั่นไส้
เนื้อต้มเค็ม รักนะคะรักรักมากเลยเลย
จะรักกันเกินไปแล้วนะ
เหมือนความรัก double ชิม ซุปแห่งความรักจริงๆไม่ไม่ได้ชื่อหมูต้มเค็มใดทั้งนั้นชื่อชุบซุปแห่งความรัก ของกู
ตัด
<laughs> ของกู
ตัด ตัดไปเทียบกับตอนอาหารชายแล้วนั้น
ตอนตอนอาหารชายคืออะไรตอนอาหารชายคืออะไร เฮียเอ้ยอะโมโลละเออ move on ไม่ได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขามีคนถามเว้ย
หึ
ซุปต้มเค็มทำไมมันหวานจังเลยวะ
อย่าพูดไปเขิดเกิน ว่าจะเป็นหอบตายอยู่แล้วหยุดหยุดหยุด ใจเย็นๆ ฉันแอบไปดูมีมห้อง Discord ฉันหน่อยสิ อ๋อ ไหนวะ ไม่เห็นมีเลยส่งมีมมา fan art ของเจเจ
<laughs> ปกคลิปแกปกคลิปปกคลิป
โอเค พี่พี่ชอบมาก พี่พี่ชอบมากมีภาพที่ เอช ดี กว่านี้ไหมพี่จะไปทำปกคลิป พี่ นั่นนี่ก็น่ารัก
เร็วจังเลย
เออ น่ารักน่ารักขอบคุณค่ะนี่กดซื้อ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 ให้กดซื้อกดซื้อ ขอบคุณค่ะ น่ารัก